สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีม hrzoft จะมาสาธิตนะครับผมการ เพิ่ม เข้างานนะครับ การเพิ่มการเข้างานเนี่ยผ่าน GPS นะครับ ขั้นตอนเนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่เมนูทีมงานนะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่านะครับ เลือกการลงเวลางานนะครับ แล้วก็เลือกสถานที่ทำงานนะครับ เราก็จะ เลือกคำว่าเพิ่มสถานที่ทำงานนะครับ พอดีผมเพิ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะบอกหัวข้อแต่ละหัวข้อให้กับ คุณลูกค้าได้รู้นะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปที่เพิ่มสถานที่ทำงานนะครับ เลือกประเภทเนี่ยเป็น GPS นะครับ แล้วก็สถานที่เนี่ยเราจะ เป็นออฟฟิศหรือว่านอกสถานที่ก็ได้นะครับอันนี้ผม เลือกเป็นออฟฟิศนะครับผม แล้วก็ชื่อสถานที่เนี่ยก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ผมจะก็ใช้ชื่อออฟฟิศนะครับ เสร็จแล้วก็จะให้ใส่นะครับผมละจิจูดลองจิจูดนะครับ ตรงนี้หาได้จากไหนนะครับ ก็หาได้จาก Google Map นะครับ เราก็ไปที่ Google Map นะครับ ผมปักหมุดไว้นะครับ ปักหมุดสีแดงปักหมุดสีแดงไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ มันก็จะมีตัวเลขแบบนี้นะครับ ผม ชุดตัวเลขแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ มันก็คือหมายเลขละติจูดลองจิจูดนั่นเองนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะ Copy ให้อัตโนมัตินะครับ เราก็กลับมาที่ตัว hrzoft ของเรานะครับ กดคลิกขวานะครับ กดวางนะครับ ก็จะได้เลขประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็รัศมีเนี่ยเราปรับได้นะครับ ผมว่าให้ ลงชื่อเข้าออกเนี่ย ภายในรัศมีไม่เกินเท่าไหร่นะครับได้สูงสุดเนี่ย500 เลยนะครับ ก็ปรับตาม ที่ต้องการได้เลยนะครับ พอปรับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ คำว่าลงเวลาเข้าออกงานเนี่ยภายใต้รัศมีนะครับ พอติ๊กเสร็จแล้วกดสร้างได้เลยนะครับ ก็พอกดสร้างเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อสถานที่นะครับ ผมรายละเอียด อันนี้คือรัศมีในการกดเข้าออกงานได้นะครับ แล้วก็ประเภทเนี่ย GPS นะครับ ชื่อสถานที่เนี่ย เป็นประเภทสถานที่เนี่ยเป็นออฟฟิศนะครับ อันนี้ก็เปิดใช้งานนะครับ พอตั้งนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ตัวมือถือนะครับผมของพนักงานนะครับ ดูว่าการกดเข้างานเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวตัดไปที่ตัวมือถือนะครับผม หน้าตาเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ มันจะมีปุ่มนะครับผมเข้างานนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกใช่ไหมครับผมว่า ออฟฟิศเนี่ย อยู่ประมาณกี่เมตรนะครับผมอันนี้คือห่างจากตัว ที่ผมปักหมุดไว้เนี่ย36 เมตรนะครับก็คือสามารถกดเข้างานได้เลยนะครับผม พอกดเข้างานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะครับ มันจะมีชื่อสถานที่เนี่ยให้เลือกนะครับผมขึ้นมานะครับก็จะเป็น Office หรือ Work from Home นะครับ เราก็เลือกเป็น Office นั่นเองนะครับแล้วก็กดยืนยันเพื่อเข้างานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม จบการสาธิตการเพิ่มนะครับผมสถานที่ เข้างานนะครับด้วย GPS แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ